โอ้มารดน้ำต้นไม้กัน พ่อจะมาปลูกข้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับผมจะมาเก็บข้าวครับ ได้เลยครับผมวันนี้คุณเป็นคนดีจังเลยครับเนี่ย จริงเหรอครับ ใช่แล้วครับ เอาข้าวมาใส่นี่ลูก เราต้องเก็บข้าวเอาไปทำข้าวกันนะลูก ค่อยๆเก็บเก็บยากเก็บเย็นนัก แต่ทำไมในโต๊ะข้าวนี่มันเก็บง่ายจังเลยเนี่ย น้ำต้นไม้อีกลูกต้นไม้ให้มันโตนี่โตแล้ว พันธุ์ข้าวพันธุ์ต่างๆในเมือง TocaLifeWorld เนี่ยมันโตเร็วสุดๆเลยล่ะ พ่อก็ไม่รู้ว่าทำไมหรอกนะ นี่ทุกคน นิชากับพิชา แล้วก็ ชิก้าโรซาแม่เฝ้าที่นี่ก่อนนะ โอเคลูกนั้นนิชาพิชา ชิก้าและโรซามาตามพ่อนี่ ไปที่โรงงานนี่กัน ว้าว แม่ไปอยากไปด้วยอะแม่ไปด้วยก็ไปเร็ว นี่พ่อต้องไปโรงงานแล้ว นี่ลูกบอกว่าลูกจะรับของฟรีแป๊บนึง ไหนๆก็ไหนๆหนูขอข้าวอันนึงนะหนูจะไปให้พี่เขา พี่เคมค่ะหนูให้ข้าวค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่นี่ค่ะรับของขวัญฟรีเร็ว ทีกาวันนี้พี่ต้องไปทำโรงงานอุ้ยได้เลย ว้าวขนมไหว้พระจันทร์ สีชมพูสดใสเชียวน่ารักจังเลย ทีก้าอยากกินอ่ะแอะแอะพี่ไม่ให้กินหรอกพี่จะกลับไปบ้านให้ยายกิน โอเคนั้นเราไปโรงงานอุตสาหกรรมกันเถอะเฮ้ไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานเฉยโอเคค่ะ นี่เร็วๆพ่อต้องรีบทำงานแล้ว เรามาที่ไหนกันดีอะพ่อ เราก็ต้องมาที่นี่สิจ๊ะลูก นี่แม่น่ะมีขนมไหว้พระจันทร์มาแล้ว แม่อยากให้เจ้าของร้านหน่อยสวัสดีค่ะพนักงาน ฉันมีของมาฝากขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ ค่ะ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณยิ่งนะครับผมชอบขนมไหว้พระจันทร์มากเลยนะครับเนี่ย จริงเหรอคะใช่แล้วครับ ขอบคุณนะครับค่ะ นี่ มาผลิตข้าวกันค่ะ <laughs> นี่พ่อจะเอาข้าวทำอะไรกันดีนะ เอ๊ะพ่อเราทำสปาเกตตี้กันไหมสปาเกตตี้เหรอพ่อไม่รู้สิเอาขนมปังไหม เอาสิคะพ่อเอาเยอะๆเลย ได้แล้ว ขนมปังนะครับ พ่อต้องการนม1 แกลลอน ขอข้าวหน่อย ข้าวกับนมได้อะไรนะไม่มีเนาะ พ่ออยากทำครัวซองอ่ะ เสร็จเรียบร้อย ทำนมอะไรดีนะ ต้องมีขนมปังด้วยสิทีนี้ เสร็จพ่อแล้วไงล่ะเค้กก้อนใหญ่ โหพ่อ ทำเค้กเหรอใช่แล้วสิ ทำอะไรดี นมถั่วดีกว่า ฟักทองอ่ะพ่อ เอาสิเอาสิ เฮ้ตัวอะไรนี่ พ่ออยากได้พายจังเลย นี่แล้วข้าวโพดพ่อล่ะ ทำป๊อปคอร์นดีไหม ไม่เอาอ่ะพ่อ เอาป๊อปคอร์นเถอะนะ เอาก็ได้ พ่อเป็นข้าวโพดเยอะมากเลยลูก ป๊อปคอร์น หนูกินไปแล้วค่ะ พ่อต้องการผลิตซีเรียลเยอะๆอ่ะ มันต้องการสำหรับพ่อมากเลยพ่อจะเอามันมาขาย อ๋อเอามาขายเหรอคะ ใช่แล้ว เอามาขายกัน เอ๊ะแล้ว มันเอามาทำอะไรกันดีล่ะคะ ทำมันงั้นหรือทำเฟรนช์ฟรายสิ เฟรนช์ฟราย แล้วพ่ออยากทำขนมห่อซองด้วย ทำอะไรดีนะ หนูว่าสตรอเบอรี่ไหมคะ สตรอเบอรี่มาทำแยมใช่ไหม ใช่แล้วค่ะบลูเบอรี่ ทำแยม ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศทำอะไรกันดีนะ น้ำมะเขือเทศสิ โหทำไมเมนูทำได้ตั้งหลายอย่างเลยอะพี่ พี่ก็ไม่รู้ อยากกินนมช็อกโกแลตอะ เดี๋ยวพี่จัดให้ ตอนนี้เราของเยอะมากเลยทีก้า โหอร่อยแน่ๆใช่รับรอง แค่นี้แหละเอากลับบ้านดีกว่า เอากลับบ้านโอเค ไปแล้ว